มาดูเรื่องนี้กันบ้างเหตุการณ์ต่อไปนี่ไม่ใช่สิ่งที่น่าลอกเลียนแบบเลยครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าสังคมสมัยนี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบนี้แล้วหรือมี4ลูกทรพีที่ไปข่มขู่ไปทำร้ายแม่ตัวเองอายุเกือบ90แล้วนะครับคุณแม่หวังจะฮุบสมบัติที่ดินเกือบ80ไร่มีคลิปหลักฐานด้วยไปฟังครับ
มึงจำไว้นะ แต่ถ้ามึงเจ๊งมามึงเจ๊งมึงจะกูเว้ยอย่าไปทำเขา มึงจำไว้นะ แล้วบ้านนี้กูอยู่มึงจำเลย แล้วมึงไอ้ ยิ่งลูกจังพ้องน้อยไปยิ่งนะ ไม่มีใครถูกยิงไป บางเยี่ยงทั้งหมดเขารู้แล้วยิงกันใจไหม ฮะ
นี่เป็นคลิปที่มีการแอบถ่ายจากบ้านหลังหนึ่งในตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับ ที่ได้ยินเสียงเนี่ยเป็นลูกชายที่โวยวายด่าทอแม่ตัวเองอายุ 87 ปีแล้วจนแม่เนี่ยทนไม่ไหวต้องหนีข้ามจังหวัดไปอยู่กับลูกสาว2คนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณแม่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังนะครับว่าคุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมด6คนนะลูกชาย3คนลูกสาว3คนแต่มีลูก4คนครับที่หวังจะแย่งสิทธิ์การครอบครองที่ทำกินหวังจะแย่งที่ดินแย่งบ้านด้วยง่ายสวนยางด้วยเนื้อที่เกือบ80ไร่ซึ่งจริงๆคุณแม่บอกว่าแม่ทำพินัยกรรมไว้แล้วแบ่งทรัพย์สินให้ลูกทุกคนไว้เรียบร้อยหมดแล้วยกเว้นลูกชาย1คนที่มีพฤติกรรมไม่ดีก็เลยไม่ได้แบ่งสมบัติให้
ค่ะ อืม
โดยในพินัยกรรมเนี่ยมีลูกๆ4คนที่เซ็นรับทราบโดยระบุว่าจะให้บ้านและที่ดินรวม14ไร่ให้กับลูกคนใดคนหนึ่งที่เลี้ยงดูตนเองจนถึงวันเสียชีวิตแต่กลับไม่มีใครเลี้ยงดูตนเลยนอกจากลูกสาว2คนตนก็เลยอ้าวในเมื่อบอกไปแล้วว่าใครดูแลตนเดี๋ยวยกที่ดินให้ลูกสาวแค่2คนดูแลก็ให้ลูกสาวตามนั้นไปสร้างความโกรธแค้นให้กับลูกคนที่เหลือไปฟังเสียงบางช่วงครับ
ค่ะ
มึงละมึงโกงกูชัดชาติ ชาติโกงรวมหัวกันโกง รวมหัวกันโกงที่นอนกูลังนึงนี่มาโกงของกูชวนกูหม้อข้าวกูมารวมหัวกันโกงของกู แล้วชวน ไม่ใช่นายเป็นลูกกูเลยกูทำมา คัดสรรเอาออกจากเป็นแม่มึงได้กูที่ทำจริงแล้วก้อนในบทเพลงเลย
คุณแม่พูดไปน้ำเสียงสั่นเครือไปนะคะลูกๆก็ยืนอยู่หน้าบ้านโหเห็นใจมากๆเลยนะเคสนี้
เป็นความช้ำอกช้ำใจที่คุณแม่บอกว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่แบบเบาะพอโตขึ้นมากลายเป็นมาดุด่ามาขู่จะทำร้ายแม่เพราะอยากได้ที่ดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางลูกสาวนะครับพาคุณแม่เนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คุระบุรีจังหวัดพังงาไปหลายครั้งแล้วแต่เรื่องก็เงียบครับก็เลยทำหนังสือถึงสำนักงานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครศรีธรรมราชอยากจะให้พิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดพร้อมกับบันทึกเรื่องราวจากปากของคุณแม่เองด้วยเพราะเกรงว่าถ้าเกิดไม่ได้ข้อยุติถ้าไม่มีใครช่วยเหลือคุณแม่อาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตได้ครับ